สุนัขพันธุ์โกลเด้นใช้กรงไซส์ไหนดีนี่เลยค่ะทุกคนแบมแนะนำเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นท่อกลมค่ะ ขนาดหน้ากว้างนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความลึก เก้าสิบสี่ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ด เซนค่ะ มาเดี๋ยวแบมจะพาน้องเข้ากรงให้ดูนะคะ ว่าอยู่แล้วจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะทุกคนคือน้องอยู่ได้แบบสบายไม่อึดอัดเลยนะคะ ตัวฝาบนข้างบนเนี่ยสามารถเปิดได้สุดเลย นี่แบบนี้คือถ้าเวลาเราเล่นกับน้องเนี่ยก็ทำได้แบบสบายๆเลยค่ะ หรือว่าจะใส่สายจูงนะคะ ก็ใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวประตูช่องด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีเป็นช่องสามารถใส่อาหารให้น้องได้ตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่ากรงนี้เนี่ยฟังก์ชันเขาครบจบในกรงเดียวจริงๆ คนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ยควรจะมีกรงติดบ้านไว้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะที่ร้านเนี่ยมีโปรแถมฟรีแผ่นสแลตไปให้ทุกไซส์ทุกขนาดด้วยนะคะ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ หรือว่าถ้าใครมีบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถผ่อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจรีบสั่งได้เลยค่ะ